ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้ใช้ไมค์ตัวเดียวกันกับพี่ลิซ่านะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านเฮียโก้ครับ SPE เนี่ยก็ได้มีการเอาไมค์ครับมามอบเป็นของขวัญให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ และต้องบอกว่าเป็นไมค์ตัวเดียวกันกับพี่ลิซ่าเลยที่ใช้ในการแสดงคอนเสิร์ตต่างๆครับทุกคน โอ้โหขนลุกนะครับ วันนี้ครับทุกคนเฮียโก้เนี่ยก็เผยว่าเอาไมค์ตัวนี้แหละ มามอบให้กับลูกสาวเสี่ยนนท์เป็นพิเศษเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เสี่ยนนท์ก็ได้ลงคลิปวิดีโอนี้เอาไว้นะครับ บนโซเชียลนั่นเองครับ แล้วก็วันนี้บรรยากาศที่พวกเราได้เห็นกับทุกคนก็คงจะได้เห็นแล้วนะว่า มีแต่คนรักแล้วก็เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆ ไมค์ตัวนี้มูลค่าสูงมากๆครับทุกคนและไปฟังกันครับว่าเสี่ยนนท์ครับจะรู้สึกยังไงบ้าง เมื่อลูกสาวจะได้ใช้ไมค์ตัวเดียวกันกับพี่ลิซ่าครับ
อันนี้เป็นไม้ศิลปินที่สร้างบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
กองเหล็กอย่างงามเลย มีฮอตไหมลิซ่า
จัดให้ลูกสาวเสี่ยนนท์เป็นพิเศษเลย
บู
นี่
ยอันนี้แถมบ่ครับเป็นบ่ครับ
แถม
เอาไม่ทดสอบดิ
ซึ่งไมค์ตัวนี้ราคาสูงมากนะครับ
ตัวนี้เป็นตัวท็อปครับ ของถึงเขามาแล้วเป็นสีเบจนะเวลามันสีเนี่ย
เป็นตัวท็อป
อันนี้จะเป็นตัวเบต้า3 40,000ตัวแมทแล้วอยู่ประมาณ44,000
ครับ
ครับ เฉพาะตัว headset ครับ
อันเดี๋ยวในเบื้องหัวไหมนะครับ
โอ้
นี่ครับ
เพราะเนี่ย
เฉพาะตัวนี้นะ 40,000
เอาเสียงเมื่อกี้บ่แหลมหน่อยกี่นิดบ่ครับ
เอาลองเบิ้งตัวที่ลิซ่าใส่ครับ
ตัวนี้เล่นบ่ครับป้
นุ้ยทุกคน
ท็อปสุดแล้วของ
า
headset
เป็นไมค์รุ่น headset นะครับทุกคนแล้วก็เป็นแบบจิ๋วมากนะครับทุกคนคือมันจะมีทั้งไมค์ถือ แล้วก็เป็นไมค์ที่เป็นไมค์ ear เนาะที่แบบว่ามาแนบตรงนี้ครับทุกคนที่ลิซ่าใช้แสดงคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์คนลุกมากนะทุกคนและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ก็จะได้ใช้ไมค์ตัวนี้ก็ขอบพระคุณนะครับไปยังเฮียโก้บริษัท SPE ด้วยกันแล้วกันนะครับ ที่รักแล้วก็เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเนาะทุกคนแล้วก็วันเปิดฤดูกาลนี้อุ๋งอิ๋งจะมีความพิเศษมากๆกับการได้ใช้ไมค์แบบโอ้โหทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยว่าศิลปินเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซึ่งพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยไปให้กำลังใจน้องเยอะในทุกๆงานอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นแล้วไมค์เนี่ยก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดครับทุกคนแล้วก็สมน้ำสมเนื้อที่สุด อย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปปรากฏตัวที่ไหนเนี่ยสังกะสีแตกตนได้ขยายสังกะสีนะครับ แล้วก็แฟนๆเนี่ยเมื่อได้เข้าไปดูน้องแล้วนะครับทุกคนก็อยากจะนะครับได้เห็นความพิเศษ อยากจะได้ฟังเสียงของน้องที่แบบว่าชัดเต็ม stream นั่นเองครับทุกคนและนี่เลยครับเสี่ยนนท์กับเฮียโก้เนี่ยจัดให้แล้วนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่อยากจะดูนะตอนนี้ เข้าไปในกลุ่มปิดได้เลยนะครับสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับแล้วก็ในส่วนของอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับนะวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเราติดตามความเคลื่อนไหวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดวันนี้น้องก็มีการซ้อมร้องเพลงอยู่ที่บ้านนะครับทุกคนเพื่อที่จะมาแสดงครับทุกคนนะแล้วก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกพื้นที่คือสนามของน้องจริงสนามฝึกซ้อมนะครับโอ้โหทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันว่าโชว์บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับโชว์บนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์จะมีความพิเศษขนาดไหนกับการใช้ไมค์ตัวใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะใช้ในเวนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไปใช้ใน ทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะวงหลัก ไมค์ตัวเนี้ย อาจจะเอาไปที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่าก็เป็นได้ครับทุกคนซึ่งเป็นไมค์ที่มีราคาสูงมากเลยนะไอตัวที่เป็นเล็กๆจิ๋วๆครับทุกคน 40,000 บาท แล้วยังไม่รวมอุปกรณ์อะไรอีกที่อยู่ในกล่องครับทุกคนคาดว่าไมค์ตัวนี้หลักแสนนะครับเนาะปังมากจริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอิ่มนะจะเอาพี่ลิซ่าในช่วงแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยเดี๋ยวจะเอารูปขึ้นนะครับ บนหน้าจอตรงนี้เลยว่า อุ๋งอิ๋งจะได้ใช้ไมค์ตัวนี้ นะครับทุกคนคอนเสิร์ตเห็นไหมเนี่ยอิ่มดูอยู่ก็คือใช้ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์แบบจิ๋วๆเหมือนที่ เฮียโก้เนี่ยเอามาให้เลยครับทุกคนเป็นลิซ่าคอนเสิร์ต ทุกคนครับนี่แหละครับคือสิ่งที่พวกเราอยากเห็นเนาะ อุ๋งอิ๋งก็อยากให้น้องได้อะไรที่มันดีที่สุดนั่นแหละ คือเนี่ยอุ้มอิ่มเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ทุกคนดูนะครับทุกคนอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะ นี่นะครับพี่ลิซ่าเวลาแสดงคอนเสิร์ตเขาก็จะใช้อันนี้จะเป็นไมค์ถือนะครับเป็นตัวเดียวกันเลยเป็นไมค์ถือเมื่อกี้เลยนะครับที่เสี่ยนนท์เนี่ย ที่เสี่ยโก้เนี่ยเอามาให้พวกเราดูแล้วก็ จะมีเป็นไมค์ที่เป็นแบบแท็บเล็กๆนี่เลย ลิซ่าใส่อยู่นี่ ตื่นเต้น ก็อยากให้น้องได้แต่ของดีๆนั่นแหละนะครับทุกคนเนาะสำหรับลูกสาว อันนี้เขาแบบเอามาให้แบบพิเศษเลยนะ คือลิซ่าเวลาเขาขึ้นนะมิมจะบอกแบบนี้ว่าคือเขาจะมีไมค์ที่เป็นแบบแนบตัวนี้ด้วยก็คือที่ พี่เฮียโก้เนี่ยเอามาให้เมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็มีไมค์ถือด้วยตัวหนึ่งซึ่งเขาจะแบบว่าเหมือนกับใช้ร้องทั้งสองเลยอ่ะถ้าแบบว่าอยากจะใช้ตัวนี้เขาก็เอาไมค์ให้ staff ถ้าอยากจะใช้ไมค์ตัวนี้นะเขาก็จะเอาไมค์ให้ staff เลยอาจจะมีแบบตอนเต้นหรือว่าช่วงเต้นอะไรแบบนี้คือต้องบอกแบบนี้นะครับว่า ไมค์ตัวนี้เนาะใช้สองอย่างเลยก็คือติดแนบตรงนี้แล้วก็มีถือถ้าสมมุติว่าอุ๋งอิ๋งต้องการจะเต้นหรือว่าจะฟ้อนทั้งสองมือของน้องน้องก็สามารถนะครับเอาไมค์ตัวนี้ให้กับ staff ได้แล้วน้องก็ มิกก็เปิดไมค์ตัวนี้ให้ได้เลยวิเลิศ เลิศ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 นะครับ โอ้โหก็ขอบคุณไปยังเฮียโก้ด้วยกันแล้วกันนะครับที่ มีการนำไมค์มามอบให้กับน้องเนาะนะครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดนะครับพ่อแม่ก็ตอนนี้สามารถเข้าไปกลุ่มปิดได้แล้วนะตอนนี้นะครับที่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ย วันเปิดฤดูกาลวันที่ 21 ไปแน่นอนแล้วก็วันที่ 22 อุ๋งอิ๋งก็จะมีงานมินิคอนเสิร์ตครับทุกคนอันนี้ฝากด้วยเดี๋ยวอิมจะบอกท้ายคลิปเรื่อยๆเนาะวันที่ 22 อยู่ที่ วิสโก้โฮเซลนะครับเป็นห้างสรรพสินค้าที่อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็เป็นมินิคอนเสิร์ต on tour กับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยอยู่ที่หัวทะเลอันนี้ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับทุกคนก็สามารถนะครับไปให้กำลังใจลูกสาวอุ๋งอิ๋งได้เลยนะครับที่หัวทะเล นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า ในส่วนของ น้องเนี่ยครับทุกคนต้องบอกว่าช่วงนี้คือโอ้โหคอนเสิร์ตหรือว่างานเนี่ยรุมมากๆเลยนะเราจะได้เห็นว่าอุ๋งอิ๋งไปรับเชิญแล้วก็มางานวง แล้วก็เดี๋ยวก็จะเดินทางไปญี่ปุ่นอีกครับทุกคนดีใจกับน้องจริงแล้วถือว่าเป็นปีทองแล้วนี่คือความที่อุ๋งอิ๋งไม่หยุดนิ่งเนาะอันนี้เราชอบมากๆกับการที่บอสโจฝึกให้น้องไม่หยุดนิ่งนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดแล้วก็อุ๋งอิ๋งจะได้เรียนรู้งานไปเรื่อยๆแล้วก็ถึงเวลาพอเติบโตขึ้นนะทุกคนสักอายุ 20 กว่าๆเนี่ยน้องก็สามารถเป็นศิลปินเดี่ยวได้แล้วเนาะแล้วก็สามารถโอ้โห เชี่ยวชาญช่ำชองแล้วกับการเดินทางไปต่างประเทศหรือแม้กระทั่งเดินทางไปออกรายการต่างๆไปรับเชิญบนเวทีต่างๆบอสโจก็กำลังฝึกให้ลูกสาวนะครับเก่งแล้วก็พร้อมที่จะบินเดี่ยวนะภายใต้สังกัดสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดอยู่ซึ่งพ่อโจก็เผยแล้วว่าเป็นห่วงลูกสาวนะครับกลัวลูกสาวจะเหนื่อยนะก็อยากให้น้องเนี่ยเป็นศิลปินเดี่ยวในอนาคตนั่นเองนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ดีใจกับอุ๋งอิ๋งด้วยที่ได้ไมค์ตัวเดียวกันกับพี่ลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับ